สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจันในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของต่างๆนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเอาเด็กๆลองบอกครูจอยหน่อยค่ะว่าดินสอสองแท่งนี้นะคะ มีสีเขียวแล้วก็สีชมพู แท่งไหนยาวกว่ากันเอ่ย บอกได้ไหมคะ ไหนใครบอกได้เอ่ยว่าดินสอสองแท่งนี้แท่งไหนยาวกว่ากันนะคะ ครูจอยบอกไม่ได้เลยนะคะ ถ้าให้ครูจอยบอกครูจอยไม่สามารถบอกได้ว่าดินสอทั้งสองแท่งนี้แท่งไหนยาวกว่ากัน ทำไมครูจอยถึงบอกไม่ได้เด็กๆรู้ไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าดินสอสองแท่งนี้ไม่ได้วาง จากจุดเริ่มต้นเดียวกันนะคะ ในการที่เด็กๆจะเปรียบเทียบสิ่งของต่างๆนะคะ ให้เด็กๆวางของเหล่านั้นนะคะ จากจุดเริ่มต้นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในแนวตั้งหรือแนวนอน ต้องมีจุดเริ่มต้นเดียวกัน ที่เดียวกันเท่านั้น เด็กๆถึงจะสามารถนำสิ่งของเหล่านั้นมาเปรียบเทียบความยาว ความสูง ได้นะคะ ในการที่เด็กๆจะเปรียบเทียบสิ่งของต่างๆนะคะ เด็กๆจำได้เลยนะคะว่าเราต้องมีจุดเริ่มต้นเดียวกันนะคะะครูจะมาสร้างจุดเริ่มต้นให้ดินสอ นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นเดียวกัน เห็นไหมคะ วางจุดเริ่มต้นเดียวกันเท่ากันนะคะ แล้วครูจอยมาดูที่ปลายดินสอ เห็นไหมคะ เด็กๆจะมองเห็นได้ว่าปลายดินสอสีอะไรคะ ยาวหรือสั้นกว่า เราแยกได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่าดินสอสีอะไรยาวกว่ากันนะคะ ดินสอสีอะไรคะ สีเขียวยาวกว่า ใช่ไหมคะ สีเขียวยาวกว่าสีชมพูนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นดินสอแท่งหรือดินสอกด เห็นไหมคะครูจะเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นเดียวกัน แล้วเด็กๆสามารถเปรียบเทียบได้ เห็นไหมคะ เริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นเดียวกัน จะสามารถนำสิ่งของเหล่านั้นมาเปรียบเทียบความยาวกันได้ เด็กๆจะเห็นว่าดินสอ ที่เป็นแท่งเหลายาวกว่าดินสอกด ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นเดียวกัน เด็กๆวาง อยากวางตรงไหนก็วาง เด็กๆจะไม่สามารถนำสิ่งของเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ ในการที่จะเปรียบเทียบสิ่งของ อย่าลืมนะ ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้นเดียวกันเท่านั้นนะคะ เด็กๆถึงจะสามารถเปรียบเทียบความสูงความยาวได้นะคะ ของสิ่งของที่เด็กๆนำมาเปรียบเทียบกันนะ อ่ะต่อไปครูจอยมีผัก เป็นแครอทกับดอกกระหล่ำใช่ไหมคะ อะไรสูงกว่ากันเห็นไหมมีจุดเริ่มต้นเดียวกัน เราก็สามารถเทียบได้ละดอกกระหล่ำยาวกว่าหรือสูงกว่าแครอทใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า สีของริบบิ้น ให้เปรียบเทียบสีของริบบิ้นมีสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีส้มเห็นไหมคะพอมีจุดเริ่มต้นเดียวกันเด็กๆก็จะสามารถบอกได้ว่าสีเขียวยาวที่สุด สี ส้มสั้นที่สุด นะคะถ้าให้เด็กๆเรียงจากสีที่สั้นไปหายาวก็จะเป็นสีส้มสีชมพูสีเขียว แต่ถ้าเด็กๆเรียงคำตอบจากยาวที่สุดมาหาสั้นที่สุดก็จะเป็นสีเขียวสีชมพูสีส้มเห็นไหมคะ อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่งจะมีกระป๋องน้ำน้ำอัดลมเป็นของเป๊ปซี่แล้วก็โค้ก เด็กๆบอกได้ไหมคะว่ากระป๋องน้ำอัดลมที่ครูจอยให้มาตรงเนี้ย อะไรสูงกว่ากัน บอกไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะกระป๋องน้ำอัดลมสองอันเนี้ย สองกระป๋องนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราถึงจะสามารถเปรียบเทียบความสูงของกระป๋องน้ำอัดลมได้นะคะเมื่อกี้เราเปรียบเทียบความยาว เราก็มีจุดเริ่มต้นแล้วเราสามารถบอกได้ว่าสิ่งของสิ่งไหนยาวกว่า กระป๋องน้ำอัดลมก็เหมือนกันนะคะถ้าเราจะเปรียบเทียบความสูงเราก็ต้องเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นเดียวกัน แล้วนำกระป๋องน้ำอัดลมมาวาง แล้วเด็กๆจะเห็นได้ว่า กระป๋องน้ำอัดลมทั้งสองอันไม่เท่ากันทั้งสองกระป๋องใช่คะก็จะเห็นว่าเป็นกระป๋องของโค้ก สูงกว่าของเป๊ปซี่ นะคะ อ่ะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะเปรียบเทียบความสูงของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเห็นไหมคะเราต้องมีจุดเริ่มต้นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าเด็กผู้หญิงสูงกว่าเด็กผู้ชายนะคะ อ่าเป็นม้าลายกับยีราฟบอกได้ไหมคะ อะไรเตี้ย กว่ากันเป็นม้าลายเตี้ยกว่ายีราฟใช่ไหมคะ อ่าประตูทั้งสองบานเห็นไหมคะนำมาเทียบกันเด็กๆจะเห็นได้ว่าพื้น จุดเริ่มต้นเดียวกันแล้วก็ความสูงเท่ากัน เห็นไหมคะก่อนหน้านั้นเรามียาวกว่า เตี้ยกว่าตอนนี้ สูงเท่ากันแล้วนะคะ มาดู กระติกน้ำร้อนก็สูงเท่ากัน นะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่าในการเปรียบเทียบความยาวและความสูงของสิ่งต่างๆโดยตรงนะคะเราจะต้องวางปลายข้างหนึ่งให้เสมอกันก่อนแล้วเปรียบเทียบปลายอีกข้างหนึ่งแล้วเด็กๆจะได้คำตอบนะคะแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ